ตอนนี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องของ approach ของการจัดการ แบบ Active นะครับก็คือการที่จะบริหารพอร์ตนะครับแบบ Active Management นะครับ ซึ่งแนวทางหลักๆนะครับมันแบ่งได้เป็น 2 แนวนะครับก็คือ ใช้ Fundamental กับใช้ Quant นะฮะหรือจะเป็น blend กันก็ได้นะครับถ้าดูความแตกต่างนะฮะสไตล์ Fundamental เนี่ยจะมีการใช้ความเห็นส่วนบุคคลเข้าไปด้วยนะฮะแต่ว่า Quant เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็น System เป็นระบบนะฮะมีการมุ่งถึงวัตถุประสงค์ต่างๆที่ชัดเจนนะ process การตัดสินใจ Fundamental มันต้องใช้ดุลพินิจของ Fund Manager นะฮะแต่ถ้า Quant เนี่ยมันไม่ได้ใช้ดุลพินิจเลยนะฮะมี System นะฮะใช้ระบบ นะครับ ทรัพยากรที่ใช้นะครับ Fundamental เนี่ยใช้ทักษะใช้ประสบการณ์ใช้วิจารณญาณของมนุษย์ของคนเนี่ยนะฮะแต่ว่า Quant เนี่ยใช้ความเชี่ยวชาญด้านสถิตินะฮะใช้ Stat Model นะครับ Information ที่ใช้นะฮะ Fundamental จะอ่าน Research อ่านงานวิจัยต่างๆแต่ถ้า Quant เนี่ยนะครับใช้ข้อมูลใช้สถิติ การโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะฮะ Fundamental เนี่ย เขาจะดูกลุ่มอุตสาหกรรมดูบริษัทดูภูมิภาคนะครับแต่ว่าตัว Quant เนี่ยเลือกใช้ตัวแปรจำนวนมากกับหลักทรัพย์ที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ Fundamental นะฮะจะคาดการณ์ปัจจัยพื้นฐานในอนาคตนะฮะประเมินมุมมองนะครับแต่ถ้า Quant เนี่ยสรุปแนวโน้มจากข้อมูลในอดีตนะเอาข้อมูลในอดีตหลากหลายประเภทมาใช้ นะครับแล้วก็ตัวการสร้างพอร์ตนะฮะ construction port ขึ้นมา Fundamental ก็จะใช้วิจารณญาณภายใต้ขอบเขตความเสี่ยงที่ยอมรับได้แต่ถ้าเป็น Quant เนี่ยจะมีการใช้เครื่องมือแล้วก็ทำการหา optimization นะครับ อันนี้ก็เป็น 2 แนวทางนะครับในการสร้างพอร์ตแบบ Active นะครับ